สวัสดีครับนี่คือผลอินทผลัม ที่ได้ทำการผสมเกสรไปแล้วประมาณ 3-4 อาทิตย์นะฮะ ก็เป็นต้นที่ได้นำเสนอไปในคลิปที่ผ่านมา การพัฒนาของผล ประมาณนี้นะฮะ แต่ละจันทร์ที่แทงออกมาจาก เป็นออกจากต้นมาเนี่ยอายุไม่เท่ากันดังนั้นขนาดของผลก็จะมี เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะ ตามอายุของผลอายุของช่อจันทร์ที่ผสมไปแล้ว ช่วงนี้ลมจะ กระโชก บางเล็กน้อยนะ เนื่องจากฝนตก ต้นเดือนเมษายน วันนี้มรสุมเข้า เกือบทั่วประเทศ บางจังหวัดฝนยังไม่หยุดตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะ เช้านี้ก็เป็น เริ่มต้นที่ประจวบ ปราณบุรี ส่วนนี้เป็นจันทร์ที่ผสมหลังสุดนะ ก็ควรที่จะมัด ก้านจันทร์นะ ติดไว้กับก้านใบ เวลาลมพัดมาเมื่อผล อายุมากขึ้น อายุของผลมากขึ้น จะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น นะจากประมาณ3ขีด ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณเกือบกิโลแล้วฮะ ประมาณเกือบ1กิโล ก็จะ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าไม่ได้มัดเนี่ยเดี๋ยวมัน โน้มลงไปลมพัด น้ำหนักจันทร์เพิ่มขึ้นเนี่ย โคนก้านจันทร์จะหัก ต้องมัดนะ หลายคนก็เริ่มที่จะห่อผลแล้ว ถ้าผลมีขนาดเท่านี้ เพราะบางทีแมลงวันทองเนี่ย ก็มาต่อยเนี่ย ทำให้เกิดหนอนผลเน่าเสียเป็นสาเหตุหนึ่งนะ หลายคนไม่เคยมีประสบการณ์หรือยังไม่เคยเห็นแมลงวันทองต่อยผลอินทผลัมนะ ก็ไม่ได้ห่อผล เวลาที่ผลแก่มาแล้วผลอาจจะไม่ร่วง ผลไม่โดนน้ำฝนเลยนะห่อผลอย่างดี นะไม่ทัน นะ ห่อผลภายหลัง ช้าเกินไปนะ แมลงวันทองนี่มาต่อยตั้งแต่ลูกยังเขียวๆนะครับ แมลงวันทองต่อยเอาไว้แล้ว ดังนั้นพอเวลาผลแก่มาจะเริ่มเห็นหนอนแมลงวันทองอยู่ในผลอินทผลัมนะซึ่งทำให้ผลก็เสียไป ถุงที่ใช้ห่อช่อผลนะครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเพื่อนๆหลายคนก็ใช้ ฉุยฟงบ้าง นะ ฉุยฟงหรือชุนฟงนะออกเสียงไม่ถูก ทำเองก็ได้ครับตะข่ายมุ้งเขียวนะฮะที่เอาไว้ล้อมคอกเป็ดคอกไก่เนี่ย ก็ใช้ได้ หรือถุง กระสอบปุ๋ยเก่า ก็ใช้ได้ขอให้มีแสงที่กระจายได้สมส่วนนะครับ แล้วก็ให้มีอากาศถ่ายเทได้บ้างเพื่อว่าจะไม่เกิดรานะครับไม่เกิดรา ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทนี่เกิดรา นะ ก็ลองหามา คลุมกันไว้นะครับ คุณภาพผิวจะสวยถ้าโดนแดดมาก นะ ผิวของผลก็จะพัฒนาไปตามการสังเคราะห์แสง สร้างเซลล์สีผิว นะฮะก็จะพัฒนากันไปตาม หนึ่งช่อนี้นะฮะอาจจะมีสีที่ไม่เหมือนกันข้างบนสีเข้มข้างล่างสีอ่อน ข้างบนนี้โดนแดดมาก ข้างล่างโดนแดดน้อย นะ แล้วแต่การ สังเคราะห์แสงเพื่อสร้าง เซลล์สีผิว เรียกอย่างนี้ถูกไหมเนี่ย สร้างสีการสร้างสีของผลนะ ถ้าห่อ นะให้แสงที่กระจาย นะ ถุงสีแดงถุงสีน้ำเงินก็แล้วแต่นะ ถุงสีอะไรก็ตามขอให้แสงกระจายด้านละเท่าๆกัน นะ เท่าที่ห่อมาก็ สีก็สวยดีนะและที่สำคัญคืออากาศต้องถ่ายเทได้การคลุม ช่อผลด้วยถุงหุ้มเนี่ยก็เพื่อป้องกัน แมลงวันทอง ต่อยมะม่วงยังไงก็ต่อยอินทผลัมอย่างนั้น ป้องกันนกมากิน นกเอี้ยงนกอะไรที่มันรู้จักรสชาติอินทผลัมแล้ว นะถ้าต้นนั้นรสชาติหวาน นกก็จะชอบ ค้างคาว และสัตว์อื่นๆนะครับ ถ้ามันคุ้นเคยกับรสชาติอินทผลัมแล้วมันก็จะมาอีกดังนั้นต้องห่อ ป้องกัน หลายท่านในที่เป็นมือใหม่มาปลูกเนี่ย เวลาที่ผสมเกสรก็ผสมติดแล้ว แต่ว่า ผลมันร่วง ผลมันร่วง สำคัญนะครับก็คือ ร่วงเพราะว่าขาดน้ำหลักๆร่วงเพราะว่าขั้วไม่เหนียวขาดธาตุอาหาร ขาดแคลเซียม นะ ขาดแคลเซียมก็โรยปูนขาวรอบๆโคนฮะแล้วก็รดน้ำ ต้องมีการเลี้ยงน้ำนะฮะ ถ้าปลูกอย่างจริงจังเลี้ยงน้ำ เมื่อติดผลแล้วเนี่ย เลี้ยงน้ำ ไม่ใช่หยุดให้น้ำเลยนะเดี๋ยวการเจริญเติบโตของเนื้อผลจะไม่มีเพราะว่า เนื้อผลนี้ต้องการไนโตรเจน นะถ้าฝนตกมานี่ก็ลูกจะพัฒนาได้ดีไนโตรเจนในธรรมชาตินี้ถือว่าเป็นไนโตรเจนที่ดี นะครับ ไม่มีสิ่งอื่นเจือปน ใช้ปุ๋ยไนโตรเจน ต่ำ นะก็ พัฒนา ผลไปได้ดี อันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยนะฮะใส่แคลเซียมแล้วก็รดน้ำ ปลูกประดับนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆมือใหม่ที่มาปลูกอินทผลัมเพื่อประดับบ้าน ปลูกไว้ทานที่บ้าน หลังจากผสมเกสรติดแล้ว นะ ก็ให้น้ำ บ้าง นะ เลี้ยงน้ำ อย่าปล่อยให้กันดารน้ำเดี๋ยวจะสลัดผลร่วง นะ โดยเฉพาะช่วงอากาศร้อน ต้นไม้จะสลัดผลร่วง นะเพราะขาดน้ำ เอทิลีน จะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเร่งด่วนนะ <laughs> สลัดผลแก่ทันทีตัดขั้วผลเลยปั๊บ แก๊สเอทิลีนเกิดปั๊บ นะขั้วผลพวกนี้นะหลุดร่วงง่ายนะ ต้องมีไนโตรเจนช่วยด้วยนะครับ ใส่แคลเซียมเข้าไปบำรุงผลความแข็งแรงของผลนะ แล้วก็หาถุงตะข่ายมาคลุม นะในเพื่อนๆในกลุ่มก็มีถุงตะข่ายมาจำหน่ายกันนะใบละ15 บาท20 บาทบ้างก็ว่ากันไป35 บาทอุดหนุนกันนะเพื่อนๆการเกษตร นะถ้า ห่างไกล ก็ทำเองนะฮะซื้อมามัดรวบม้วนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนมากนัก นะเอาครับ แสดงให้เห็นการพัฒนาของผลนะครับ หลังจากผสมเกสรไปแล้ว สวัสดีครับ